สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะเราจะมาทำ vlog นะฮะที่โชคชัยฟาร์มกันนะฮะโดยวันนี้จะมาเป็นเออของการทัศนศึกษาของมัธยมศึกษาปีที่สี่ฮะไปเป็นไงไปดูกันเลย Let's go.
เออ พิธีกรคนใหม่
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet life. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight.
สวัสดีครับพี่
สัมภาษณ์หน่อยครับพี่
น้องน้อง น้องน้อง มึงน้องมันกัดเด้อ น้องน้อง พี่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมน้อง
ฉันให้เธอสามชิ้น
น้องน้องสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมโอ้ย น้องใจเย็นได้ไหม กินอร่อยไหม กินด้วยได้ไหม น้องครับ น้องชื่ออะไรครับ เขาไม่สนใจเราแล้ว เมื่อกี้เขายัง เมื่อกี้เขายังกระโดดใส่เราอยู่เลย น้องน้อง
ครบไหมคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะอ่า
ห้องสามโล่งๆไปนะคะอาจารย์
เรากำลังจะไป มินิซูหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางจากเมื่อกี้ที่เรา ได้เดินไปอ่าเดินไปในเดินไปในโซนคาวบอยต่อไปจะเป็นโซนสัตว์เผือกสักอย่างหนึ่ง maybe something นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเอ่อถือ vlog เองแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปกันที่ที่ไหนวะ ที่ที่ ที่เดินทางกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายใช่ไหม อาจเป็นแค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งต่อไป ที่เราก็คืนให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง
แล้วแล้วนั่นคืออะไร
เจ้าเจ้าเจ้าซื้อยัง เจ้าเลือกอันไหน สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ขอบคุณครับให้สัมภาษณ์ เอ่อหลังจากที่เรารีดรถนะครับ ต่อไป
เราจะมา
station ต่อไปเราจะไป
ร้านไอติมประจำ เออชื่อประจำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อื้มมิวชื่อชื่อร้านอื้มมิวนะครับ
เออ
เราจะ
ประจำโชคชัยฟาร์มกันนะครับ
เราจะมาลองกินว่าอะไรอร่อย กินอะไรดีกินนมดีไหม
เอาได้หมด อันนี้มีรสชาติอะไรบ้าง
นมสด cookie and cream ช็อกโกแลตกาแฟอัลมอนด์ rum raisin วานิลาสตรอเบอรี่ชาเขียว
เอาเป็นเออ
โอเคครับ เราได้ซื้อมานะครับเป็น
อันนี้เป็นไอติมของ เออโชคชัยฟาร์มนะฮะ อันนี้เป็นรส rum raisin แล้วก็ fresh milk นะฮะ
ก็คือนมสดนะครับ
ใช่ครับ ราคา ห้าสิบห้า บาท
รสชาติก็ อร่อยครับ เหนียวเหนียวนึบๆดี
ดีครับ
ระหว่างโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์เจ้าเลือกอันไหน
ไอติม
อร่อยบอ
แซ่บคัก
ตอนนี้เราได้เจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เขามานั่งคนเดียว พูดอะไรหน่อยไหมครับ
ครับ
ระหว่างไอติมกับกระเป๋าตังค์เจ้าเลือกอันไหน
เลือกเลือก
กระเป๋าตังค์
เฮ้ยเขาเลือกกระเป๋าตังค์ ไม่ให้เจ้าดอก
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight.